ในอดีตมีชาวเรือจำนวนไม่น้อยครับที่พบเห็นเรือลอยได้บนท้องทะเลจนถูกเรียกว่าเรือผีสิง แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ภาพลวงตาแบบหนึ่งเท่านั้น ฟาตามอร์กานาคือปรากฏการณ์ทางแสงที่ทำให้เกิดภาพลวงตาบนพื้นผิวต่างๆ โดยเฉพาะบนมหาสมุทรซึ่งมักเกิดในบริเวณที่มีอุณหภูมิระหว่างชั้นของอากาศแตกต่างกันอย่างรุนแรงซ้อนกันเป็นชั้น ด้านล่างที่ใกล้ผิวทะเลจะเป็นอากาศเย็น ในขณะที่ด้านบนจะมีอากาศที่ร้อนกว่า แสงจากวัตถุต่างๆ เช่น เรือที่อยู่ไกลจากสายตาจะหักเหผ่านชั้นอากาศ แสงที่สะท้อนจากเรือจะถูกหักเหขึ้นข้างบน ทำให้สายตาเรามองเห็นภาพของเรือลอยสูงขึ้นเหนือเส้นขอบฟ้า ทั้งๆที่เรืออยู่บนพื้นผิวน้ำตามปกติครับ หรือแม้แต่ UFO เองที่เรามักเห็นวัตถุแปลกๆลอยอยู่บนฟ้าในระยะไกล ก็อาจเป็นภาพลวงตาแบบฟาตามอร์กานาได้เช่นกัน ส่วนที่มาของชื่อฟาตามอร์กานาที่ดูแปลกๆ มาจากหญิงที่ชื่อว่ามอร์แกนเลอเฟย์แม่มดในตำนานกษัตริย์อาเธอร์ ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้เสกภาพลวงตาให้เกิดขึ้นในอากาศได้